ณสถาบันวรยุทธ์ อะไรกันทำไมทำหน้าแบบนั้นอย่าบอกนะว่าเจ้าอิจฉาพวกเขา พี่หลินเจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้วสำหรับข้าการครอบครองต้นไม้เพียงต้นเดียวไม่ใช่วิสัยอย่างข้าต้องได้ครอบครองทั้งป่าแล้วข้าจะไปอิจฉาเขาทำไม ต้นไม้ในนี้หมายถึงสตรี จะโกหกตัวเองก็ทำไปเถิดจะมาโกหกพี่น้องอย่างข้าทำไมกัน ช่างเถอะพอท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของพวกเราก็ไม่ต่างกัน จริงสิพูดเรื่องเป้าหมายพี่หลินผู้ที่เจ้าเตรียมให้หนิงเอ๋อยอดเยี่ยมมากนางคงถูกใจเจ้าไม่น้อยหนิงเอ๋อนั้นคิดว่าเจ้าเป็นเพียงเหยื่อสำหรับนางมาตลอดแต่นางไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วตัวเองนั่นแหละที่เป็นเหยื่อของเจ้า ในฐานะสหายข้าอยากจะเตือนเจ้าไว้สักอย่างหนิงเอ๋อคือแอปเปิลทองคำของตระกูลซูเวียเพราะงั้นจะทำอะไรก็ระวังตัวเอาไว้ด้วยอย่าเล่นกับไฟจนมันย้อนกลับมาเผาตัวเองล่ะ พี่หลี่อย่าห่วงไปเลยทุกอย่างที่ข้าทำมันล้วนมีเหตุผลรับรอง เดิมทีข้าไปที่นั่นเพราะไม่อาจปฏิเสธคำเชิญของนางได้ข้าสาบานเลยว่าข้าไม่เคยสนใจในรูปลักษณ์ของนางเลยสักนิดเดียว ไม่สนใจงั้นหรือ นี่เจ้าเป็นขันทีหรือไงข้าคิดว่าไม่มีชายใดในแผ่นดินนี้ไม่สนใจรูปลักษณ์ของนาง จริงสิพี่หลี่พวกเราก็อยู่พอๆกันไม่แน่นะหากวางแผนดีๆข้าว่าเราอาจจะแต่งงานกันได้เจ้าว่าไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเลิกพูดล้อเล่นได้แล้วคนอย่างพวกเราจะไปแต่งงานตามใจได้ยังไงอย่าลืมสิพวกเราล้วนผูกพันด้วยสัญญามั่นหมาย จริงของเจ้าจริงสิข้าเพิ่งได้เหล้ามาใหม่อยากจะลองดูไหม เอ๊ะนี่เจ้าถึงขนาดพกเหล้ามาด้วยเลยงั้นหรือวันนี้เป็นวันพิเศษงั้นหรือ เปล่าข้าแค่อยากจะดื่มกับเจ้าเท่านั้น หากข้าไม่หมอมเหล้าจนเจ้าเมาแล้วจะคัดลอกวรยุทธ์สายฟ้าได้ยังไง เฮ้ยแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าเหล้านี่ค่อนข้างแรง มันจะไม่แรงได้ไงก็ข้ากลั่นมาจากชี่แม้กำลังของข้าในตอนนี้จะกลั่นออกมาได้เพียงเล็กน้อยแต่ก็มากพอจะทำให้เจ้าสลบไปได้ แปลกจังท้องฟ้าก็สว่างไม่เห็นมีเมฆเลยทำไมตรงนั้นถึงมีฟ้าผ่าลงมาได้ หรือว่าสวรรค์กำลังพิโรธ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนหากให้เห็นมากกว่านี้คงมีปัญหาด้านศีลธรรมแน่ <laughs> สำเร็จแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว คุณได้รับวรยุทธ์สายฟ้า นายท่านฝนตกขนาดนี้ทำไมไม่ไปหาที่หลบก่อนล่ะขึ้นมาเถิดเดี๋ยวข้าไปส่ง ไม่เป็นไรข้าขอรับไปแค่น้ำใจก็พอบ้านข้าอยู่เขตประตูเมืองข้างหน้านี้เองเดินสักครู่ก็ถึงแล้ว เอ๊ะ ตายไปซะ เกาะน้ำแข็ง ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะระวังตัวขนาดนี้แต่มันก็เท่านั้น แย่แล้วดาบนี้อัดไปด้วยชี่หากปล่อยไว้มันต้องทะลุเกาะน้ำแข็งได้แน่ สายฟ้าอัศนี ชี่สลายไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ฮ่อ นี่มันบ้าจริง ฮ่าฮ่านี่ข้ากำลังจะตายอีกรอบงั้นหรือ